สวัสดีค่ะวันนี้นะคะจะมารีวิวตัวนี้ให้ดูนะคะซูเดฟูครีมนะคะเป็นสมุนไพรจีนร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะคะดูนะคะอันนี้อเป็นภูมิแพ้นะคะเวลาแบบเหงื่อออกก็จะคันแพ้เหงื่อตัวเองแบบนี้นะคะเดี๋ยวจะทาให้ดูนะคะตัวนี้เนื้อครีมจะเป็นสีชมพูนะคะเวลาทาเข้าไปนะคะจะรู้สึกเย็นเย็นนะคะตรงนี้มันจะมีแผลนิดนึงนะเวลาทาพยายามอย่าให้ไปโดนตรงปากแผลนะคะสําหรับหน้าร้อนแบบนี้นะคะคนที่เป็นลมพิษภูมิแพ้อะไรเงี้ยมีเยอะมากแนะนําเลยนะคะแล้วเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูนะคะว่า แค่หไหนถึงจะยุบนะคะตอนนี้เป็นเวลาสามทุ่มสิบห้านาทีนะคะเดี๋ยวรอดูนะคะว่าใช้เวลานานแค่ไหนเขาถึงจะยุกก็เป็นเวลาสี่ทุ่มครึ่งน,นะคะที่เราได้ทาย,ยาตัวสมุนไพรจีนไปนะคะตอนนี้ก็รอยบวมหายแล้วนะคะอ่าก็จะมีแต่รอยปากแผลนิดหน่อยนะคะแล้วก็มีรอยแดงรอบๆนิดหนึ่งแต่ว่าไม่บวมแล้วนะคะนี่นะคะ,ะ,ค,ะคือตื่นเช้าขึ้นมาแล้ว หายไปเลยอรอยแดงอรอยบวมเหลือ,อติดแผลปากแผลที่เราเก่ารุนแรงไปไหน่อยนะคะให้คุณดูือรอยเลยนี่จ้าแนะนำเลยนะคะคันลมพิษอะไรต่างๆที่เป็นเกี่ยวกับโรคผิวหนังใช้ได้หมดเลยนะคะบางวันอย่าเอาแต้มสิวด้วย พร a ยาจะเป็นเย็นๆนะคะจะรู้สึกเย็นๆไม่แสบผิวหนังค่ะเป็นสมุนไพรร้อยเปอร์เซ็นต์เลยค่ะไม่มีสารสเตีรอยจ้าตัวนี้ดีจริงๆเลย